อันนี้คือดอกหน้าวัวนะครับ พันธุ์ใหญ่นะครับ ดอกสีขาวครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่คือดอกหน้าวัวนะครับ เป็นไม้ร่มลำลายครับเพื่อนๆปลูกในร่มนะครับ ลักษณะดอกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ครับ นี่ดอกพันธุ์สีขาวนะครับ จะมีทั้งสีส้มสีเหลืองสีแดงนะครับ แต่ต้นนี้พันธุ์สีขาวเพื่อนนี่ครับ ขาวบริสุทธิ์ครับ นี่คือเรียกว่าดอกหน้าวัวนะครับเพื่อน ตอนที่หนุ่มๆนะครับดอกก็จะเป็นสีขาวสวยแบบนี้ครับ พอดอกเริ่มแก่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้ดอกเริ่มแก่แล้วมันเริ่มเกสรเริ่มทิ้งเกสรแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นใบแก่ดอกแก่นะดอกแก่จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ครับ นี่เพื่อนนี่ดอกแก่นะครับ นี่จะเป็นดอกใหม่ก็จะเป็นสี ขาวแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือดอก หน้าวัวนะครับ พันธุ์ใหญ่ครับดูใบครับเพื่อนๆนี่ครับใบใหญ่มากครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พันธุ์ใหญ่ครับใบเขาใหญ่ครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกหน้าวัวนะครับ ดอกสีขาวครับเพื่อน อันนี้นี่เริ่มแก่แล้วใบก็จะเป็นสีเขียวนะแก่แล้วใบแก่ พอดอกเขาแก่นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับ แต่ถ้าดอกออกใหม่จะเป็นสีขาวสดแบบนี้ครับนี่สวยมากครับ นี่ครับ อันนี้คือดอก หน้าวัวนะครับ สีขาวดอกใหญ่ครับ พันธุ์ใหญ่ไม่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกแก่แล้วนะครับ การขยายพันธุ์ก็แยกหน่อเพื่อนนี่ ข้างล่างเขาจะมีหน่ออยู่ครับ เราสามารถแยก หน่อที่แทงขึ้นมาใหม่ไปปลูกอีกต้นหนึ่งได้ครับเพื่อนๆครับนี่การขยายพันธุ์ครับ การแยกหน่อนั่นเองนะครับเพื่อน นี่ครับ ดอกหน้าวัวสีขาวสวยๆครับ นี่ครับ ดอกหน้าวัวครับ ปลูกเป็นพุ่มเป็นในกระถางก็สวยนะครับ เขาเป็นไม้ร่มนะเพื่อนไม่ชอบแดดจัดนะครับ ปลูกในร่มครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ดอกหน้าวัวสีขาวครับ